สวัสดีครับ พบกับ ไอ เอ็ม Channel ในช่วง ไอ เอ็ม I Run Alone วันนี้ผมจะมาพูดถึงรองเท้า Zero Drop นะ เอ่อ รองเท้า Altra escalante ของผมเป็นรุ่นเก่าหน่อยนะ ของผมเป็น เอ่อ Escalante หนึ่งจุดห้า คู่นี้ โอ้สภาพนี่ก็แบบ มันมันเก่ามากเลยอ่ะ คู่นี้คือสองปีกว่าแล้ว แต่ว่าผมก็ยังใส่อยู่ คู่นี้เนี่ยวิ่งมาประมาณพันกิโลบวก แน่นอน เดี๋ยวจะมาบอกว่าข้อดีข้อเสียของมันอ่ะ เป็นยังไง ข้อดีของมันข้อที่หนึ่งเลยอ่ะ แน่นอนเลยรองเท้า Altra เนี่ยคือหน้าเท้ากว้าง ผมอ่ะเป็นคนหน้าเท้ากว้างไง ใส่แบบโอ้โหสบายมากอะรองเท้าอ่ะ มันเป็นรองเท้าหน้ากว้างที่ใส่สบายแบบนิ้วเท้าเราเราจะไม่เบียดกันมันอิสระมากเลย ถ้าใครแบบเป็นคนที่หน้าเท้ากว้างนะ รองเท้ารุ่นเนี้ยก็เหมาะสำหรับคุณ ข้อดีข้อที่สองข้อดีข้อที่สองก็คือการ support ถึงแม้ว่าโฟมของรองเท้า Altra escalante หนึ่งจุดห้า เนี่ยมันจะหนาเท่านี้นะ เท่านี้เอง ผมไม่แน่ใจว่ากี่มิลนะ ไม่แน่ใจว่ากี่มิล แต่ว่าการ support ของมันอะ support ดี ผมต้องบอกว่าผมน้ำหนัก แปดสิบกิโลนะ วิ่งรองเท้านี้สบาย นุ่ม แล้วก็เด้ง ถือว่า support เยี่ยม ข้อดีข้อที่สามก็คือความทนทานรองเท้าคู่เนี่ยผมใส่มาสองปีกว่าแล้ว ดูสภาพของมันอ่ะ มันก็สึกนะ แต่มันก็ ก็ก็สึกเยอะนะ นี่คือสภาพสองปีกว่าแล้วอ่ะ แต่มันก็ยังไม่ได้สึกมากแบบ แบบมันหลุดออกไปอะไรอย่างเงี้ย ถือว่าความคุ้มค่าเนี่ยสองปีกว่าเนี่ย กับราคารองเท้าที่ผมซื้อมาตอนนั้นนะ เอ่อห้าพันนิดๆอ่ะ ถือว่าคุ้มค่ามาก เรายิ่ง เรายิ่งตอนนี้ด้วยนะ คือรองเท้ารุ่นใหม่อ่ะ Escalante สองจุดศูนย์ น่ะ ราคา สองพัน กว่าบาท มันเป็นรุ่นใหม่กว่าไอตัว หนึ่งจุดห้า ตัวเนี้ย โห ผมว่าถ้าใครชอบ Zero Drop อ่ะ ซื้อเก็บไว้อ่ะ ผมว่าคุ้มเลย ข้อดีข้อที่ห้า ข้อดีข้อที่ห้าผมคิดว่ามันเป็นรองเท้าที่ overall อ่ะ คือสามารถ วิ่งยาวได้ long run ได้ สามารถทำความเร็วได้ ความเร็วนี่ผมส่วนตัวผมนะผมวิ่งประมาณ ห้าหนึ่ง ห้าสอง อย่างเงี้ยถ้าความเร็วอ่ะผมก็รู้สึกว่ารองเท้าเนี่ยมันเอาอยู่มันไม่ยวบ มันก็ยังเด้งแล้วมันก็ยัง support อันเนี้ยผมว่ามันมันเป็นข้อดีเลย เป็นรองเท้าซ้อมก็ได้ เป็นรองเท้าทำความเร็ว ก็ดีคู่นี้ เดี๋ยวเราไปฟังข้อเสียกันบ้าง ข้อเสียของมัน ข้อแรกเลยผมคิดว่า มันน่าจะเป็นข้อเสียสำหรับ คนวิ่งใหม่ๆ คือถ้าคนที่ วิ่งใหม่ๆอ่ะแล้วมาใช้ zero drop อ่ะ มันจะเจ็บง่ายเพราะว่า รองเท้า zero drop เนี่ยมันจะใช้ไอ้ตรงเนี่ย ไอ้ตรงเอ็นกับน่องเนี่ยมันใช้เยอะซึ่งตอนแรกๆที่ผมวิ่งด้วย zero drop อ่ะ แล้วข้อเสียของผมอ่ะก็คือผมขาดการยืดเหยียดใช่ไหม แล้วผมก็วิ่งตะบี้ตะบันเลย โอ้โหเจ็บ ถึงแม้มันไม่ใช่ zero drop นะขาดการยืดเหยียดมันก็เจ็บแต่ว่า zero drop เนี่ย มันจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์การเจ็บมากขึ้น คือไม่เหมาะสำหรับมือใหม่ หรือว่าถ้ามือใหม่จะมาวิ่งอ่ะก็ควรจะต้องแบบค่อยๆวิ่งค่อยๆสร้างกล้ามเนื้อกันไป ผมคิดว่าอันนี้มันเป็นข้อเสีย ข้อเสียอันที่สองก็คืออันนี้เล็กๆน้อยๆนะ ก็คือเชือกรองเท้า เนี่ย คือมันจะมีปัญหาบ้างเป็นบางครั้งใช่ป่ะคือเชือกรองเท้าหลุดบ่อย คือผมคิดว่าผมผูกแน่นแล้วนะแต่มันอ่ะชอบหลุด ผมไม่รู้ว่ารุ่น สองจุดศูนย์ เนี่ย มันมันแก้ปัญหานี้หรือยังแต่ว่าอันนี้ก็คือปัญหาของ Escalante หนึ่งจุดห้า ข้อเสียอันที่สาม อันที่สามเนี่ย ก็คือมัน มันไม่ล็อกข้อเท้าไอ้ตรงข้อเท้าของรองเท้าเนี่ยมันจะแบบ มันจะนุ่มๆอย่างนี้ใช่ป่ะเนี่ย มันจะนุ่มๆมันจะไม่แข็งเวลาวิ่งแล้วไปโดนแบบพื้นต่างระดับเนี่ย ข้อเท้าของเรามันจะแบบมันจะ มันจะพลิกได้ง่ายอ่ะข้อเสียข้อที่สี่ ข้อที่สี่นี่ผมพูดถึงรูปทรงรองเท้าแล้วกัน รูปทรงรองเท้าของ Escalante เนี่ย Altra เนี่ยมันจะเป็น คือด้วยความที่มันเป็นรองเท้าหน้ากว้างใช่ป่ะ มันจะทำให้รองเท้ามันเหมือนตีนเป็ดอะใส่แล้วมันก็จะแบบใหญ่ๆ เอาไปใส่เดินเอาไปใส่เดินเที่ยวไม่ได้อะไรเงี้ยมันมันจะไม่ค่อยสวยเวลาเดินอ่ะมันจะเหมือนตีนเป็ดอันนี้ก็ มันมันมันเป็นรูปทรงนะก็ถือว่าเป็นข้อเสียแล้วกัน สรุปรองเท้า Altra escalante หนึ่งจุดห้า สำหรับผมนะ มันเป็นรองเท้าที่ overall คือ วิ่งยาวได้ ทำความเร็วได้ แล้วก็ support ก็ดีระดับหนึ่ง แต่แค่ข้อเสียข้อเดียวก็คือ มันจะไม่เหมาะสำหรับคนที่วิ่งใหม่ๆ มันจะใช้กล้ามเนื้อน่องเยอะ แล้วก็เอ็นตรงเอ็นร้อยหวายอ่ะ แล้วมันก็จะทำให้เจ็บ อันเนี้ย อันนี้มันก็คือข้อเสีย ของมัน แต่เรื่อง รูปทรงอะไรอย่างเงี้ย ส่วนตัวผมผมผมคิดว่า ผมมาใส่วิ่งอ่ะ ผมก็ไม่ผมก็ไม่ได้แคร์อะไรมากนะ สำหรับผมนะ ก็ถือว่ามันมันเป็นเรื่องธรรมดาที่รูปทรงมันจะแบบ มันมาเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ย ก็นี่ก็เป็นข้อสรุปแบบ คร่าวๆนะสำหรับใครที่จะซื้อรองเท้า Altra Zero Drop มาใช้อ่ะ ก็มันก็จะมีประมาณนี้แหละรวมๆ ก็ขอบคุณนะครับที่ชมคลิปผม จนจบ แล้วก็ถ้าใครชอบก็กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย